วันนี้นอนแคมป์อีกแล้วครับ ตรงข้าม กับหุบป่าตาดครับ จุดชมวิว ตรงนี้เป็นหุบป่าตาดครับ แคมป์ดอกไม้สวยด้วย ร้านกาแฟ หญ้านุ่มๆเลยวันนี้ นอนแคมป์กัน บรรยากาศดีครับ กางเสร็จแล้วคุมไว้ก่อนเปียกเมื่อคืน ฝั่งนู้นกำลังปูกัน บรรยากาศ ข้างหน้ามีดอกไม้สวยๆเลย ตรงข้ามกันกับหุบป่าตาด คืนนี้นอนนี่ กางเต็นท์เสร็จก็แวะเดินเที่ยวกันครับ สภาพ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นหุบป่าตาดครับ นี่เรามีเพื่อนมาแล้ววันนี้ อยู่กลางหุบเขา ดอกไม้สวยเลยสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปตรงนี้ แดดล่มลมตกแล้ว มีเพื่อนอยู่ สามหลังฝั่งนู้นนะ มีสวนดอกไม้ด้วย ที่กางเต็นท์หน้าหุบป่าตาด บรรยากาศดี สวนดอกไม้ด้วย ตรงนี้จะเป็นหุบป่าตาด
หันหน้าไปทางไหนคะ
ตรงนู้นไหมก็หันทางไหนก็ได้
หันไปทางนู้นเนี่ยดูวิว
ทางเขาไหมครับ วิวเขาไหมครับ
ทางไหนก็ได้
สายแคมป์
ใช่ค่ะ
แก่นมะกรูดก็ได้ฮะต้นขึ้นได้
ผมมาเมื่อวานติด
ไอ้นี่มันเป็นหลังคา
ไปดูดอกไม้กันติดตั้งแต่6 โมง
โอ้
เขาไปดูไอ้ดอกไม้กัน
คนช่วยน่ารักจังเลยอ่ะ
ทางขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ทำคนเดียวแล้วงงหมดเป็นลูกชายเขาจะทำไง
ปีนั้นไปปีแรกก็
เขาไปดูดอกไม้แต่สวยเขาบอกแต่ก็เลยไม่เข้าไป
ใช่ปีแรกไปอะแต่ก็รถเยอะเหมือนกัน
อันหงายก่อนครับหงายก่อน ใช่ปะมันต้อง
นี่ดันดันถูกแล้วถูกแล้ว
เนี่ยมันต้องเสียบคานเข้าไปก่อน
อ๋อ
คานอันนี้แหละผมหากันทั้งคืนไอ้ตัวนี้แหละ
แล้วก็หงายแล้วก็มัดกัน
เขากางเสร็จแล้วหาที่เสียบไม่เจอไงตัวเนี้ย
อ๋อ
ใช่เราต้องหงายก่อน
นี่ขนาดเจ้าของไม่รู้นะเนี่ยว่าทำไง เพราะว่าลูกชายก็ทำ
มันจะมีรูตรงนี้หนู
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
หนูงั้นหนูมาเลยนะ
ยังครับต้องสองอันก่อน
อ๋อ
มันจะเปิดหน้า
ได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวดิพี่ดู ไม่ใช่
ใช่ใช่รูอยู่ตรงข้างบน
น่าจะเป็นอันนี้
อ่ะเออใช่
ตอบใช่ไหมคะ
ไม่ตอกไม่ได้ เนี่ยมีแต่ว่ามันต้องตอกเหรอ
เดี๋ยวปิว
เพื่อลมมา
ของผมมันมีที่นอนผมก็เลยมันไม่ปลิว
เราคิดว่านอนทับจะไม่ปลิวตัวขนาดนี้
อ๋อไม่เป็นไร
เดี๋ยวดูก่อน
แต่ถ้าไปไหนมันจะปลิว
ไงผมมี
เนี่ยมันมีที่มันมีอะไรเนี่ย
มีค้อนนี่เดี๋ยวหมอตะลำมีค้อนเอาค้อนมา
ขอสี่ตัวก็ได้ครับ เอาแค่อยู่
ไม่เผื่อไปไหนฮะ
ไม่ถ้าเราอยู่ข้างในไม่ไป
ไม่ไป
ใช่ไม่ไป
ผมเห็น
โอ้เต็นท์สวยเลยนะ
ไม่ไปไหนเลยยังงงอยู่
ต้องขอถ่ายเต็นท์หน่อย ทำเล่นไปกัน โหไปแถวนกฮูก แถวนกฮูกโหไฟเต้มานอนไม่หลับเลย
หรอ
บางทีเขาเอาหมามานะหมากับแมวมาเห่า มันไม่น่ามา บางทีเต็นท์ข้างๆเป็นหมาเต็นท์ฝั่งนี้เป็นแมวพวกนี้เขาปล่อยมันไปเยี่ยวรถ เป็นรถเต็นท์เขารถกับข้าวเขา
ผมชอบกางเต็นท์กันไปไหน
นี่ผมมาตายาย สั่งมาใหม่ทีนี้มันสั่งที่นอนมามันเล็ก
ไฟแล้วค่ะมีไฟแค่กลางแค่แบบ
โอ้ เอาไปต่อ USB นะจะประหยัด
ได้ฮะ
เนี่ย
แต่ว่า
โทษทีนะตัวนี้ผมเอาไปต่อนะ DIY มาตัดออกแล้วต่อไอตัวเสียบ USB
อ๋อ มันมีค่ะ มันมีแบบ USB ก็มี แต่ทีเนี้ย
ประหยัด
ขี้เกียจ
ทั้งคืนเนี่ยผมเปิดทั้งคืนเลยบางทีนอนตื่นขึ้นมานะหัวเราะนึกว่าลงศพนอนลงศพอ้อมไปทั้งกันเลย
อันนี้เดี๋ยวเอาฝั่งนี้เผื่อ ฝั่งนี้เขา
เฮ้ยมีเพื่อนแล้วเขาดาวที่นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ค้อนไหนนะหนู
ค้อน พ่อเก็บค้อนไว้ตรงไหน ค้อนของเราอยู่หน้า
โอ้จัดเต็มกันเลย นะครับสวนดอกไม้ ข่าวอยู่นู่น คืนนี้ อยู่กลางหุบเขาเลย วิวสวย โอ้สีแดง ไร่สตรอเบอรี่หุบป่าตาด
สวยยัง
กูอยากได้อ่ะ
มีร้านกาแฟ ลานกางเต็นท์จุดชมวิว ตรงข้ามกับ หุบป่าตาด
มาถ่ายดิ เอาดีๆเอาพี่ แก๊ป
ไร่สตรอเบอรี่หุบป่าตาดครับ นี่ไร่สตรอเบอรี่ลูกยังไม่ออก ไร่สตรอเบอรี่ จุดชมวิว สำหรับคนชอบถ่ายรูป สวยเลย มาถ่ายรูปกัน สวยงามเลย เข้าด้านหลัง ข้างหน้าเขาเข้าอีกฝั่งนะ นี่สวยเลย มีที่กางเต็นท์ด้วยฝั่งนู้นที่กางเต็นท์
สวยนะที่เนี้ย อาหารมาจะใช้ให้
อุ้ยอันนี้มันคือทำยากขึ้นนะ
นู่นไงป้าเจอแล้วนะลูกใหญ่
สตรอเบอรี่ไม่มีเลย
น้ำคน จะถือน้ำคนละแก้วระวังรถด้วยนะ
จุดชมวิวครับ
เนี่ยไปงี้ก็ได้ระวังรถด้วยข้ามถนนน่ะ ดูรถดีๆว่างๆแล้วค่อยข้าม อย่ามัวแต่ดูโทรศัพท์
กลางหุบเขาเลย ไงหนูได้สตรอเบอรี่ยัง มีแต่ดอกนะ เจียวไข่นอกพื้นที่
อ๋อน้ำมัน
ต้มเลย ต้มหมดเลยไหมน้ำมันเยอะ
ไม่เยอะหรอกพอ
กินหลายๆคนอร่อยเลย อันนี้ก็อร่อยนะ น้ำพริกหมู อร่อยอ่ะ ผัดผักนี่อร่อย
นะหายัง
นี่เลย เดี๋ยวนอกบ้าน บรรยากาศมันได้นะ เนี่ยพอแดดแล้วมันนั่น บรรยากาศดีเลย เริ่มเย็นแล้วนะ ฝั่งนู้นก็เริ่มมาแล้วมีเพื่อนมาแล้ว ฝั่งนู้น เริ่มมากันแล้ว
น้ำมันมันเยอะนะอย่าเข้าไปนี่นะมาก ไม่ได้ไม่ได้น้ำมันมันเยอะ
เดี๋ยวดูดิ
ไม่ยากนะ
ได้เดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยวก่อนให้ฉันนะนี่กัดให้ก่อน
โอ้โหไข่เจียววันนี้น่าอร่อยจัง เจียวนอกบ้าน เขย่าเขย่าให้มัน
เร่งไฟหน่อยก่อน
บรรยากาศมันได้ ทุ่งดอกไม้ด้วย อากาศเริ่มเย็นอ่ะ
ไม่เป็นไรเรามีน้ำอุ่นเราไม่กลัวแล้ว
อืม
หอมไข่เจียวมากเลย
มันไม่ใช่กระทะหรอก เดี๋ยวนะ
ไม่ได้หรอคะ
ได้
อุ้ย อุ้ย บอกให้อย่าทำ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มีไข่จีด้วยครับมันเป็นเทคนิคไงไข่จีด้วยอันนี้ก็อร่อยนะ
พอไม่ต้องทำมันไม่นี่เสีย
แต่นี่มันน้ำมันมันเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันกระทะมันเล็ก โอ้โหแต่ไข่ฟูน่ากินมาก
ไข่ฟูเลย น่าอร่อย
นี่แหละมันกินของไข่เจียวก็ยังอร่อยมากๆก็อร่อย
เห็นไหม เดี๋ยวลอง
ร้อนนะจ๊ะร้อนนะจ๊ะ
ดู โอ้โหอร่อยแน่เลยดูดิไข่ อร่อย ไข่ฟูวันนี้อร่อย
พอแล้วนะ
ไง
ซอสมะเขือเทศ
อันนี้อะไร
ซอสมะเขือเทศอันนั้นน้ำตกหมู
น้ำตกโอ้ไข่น่าอร่อย เทราดเลยมั้ง น่าจะอร่อยนะดูแล้ว ที่มือดิ บรรยากาศน่ากินข้าว ไข่เจียวฟูมากเลย <coughs> พริกหมู รสเผ็ด ใช้ได้เลย อร่อยเลย เดี๋ยวกลางคืนก็ติดไฟเต็นท์นู้น ติดไฟน่าจะเคาน์ดาวน์กันฝั่งนู้น แต่บรรยากาศมันดีมากนะ เริ่มเย็นแล้ว กลางวันเนี่ยร้อนเนี่ย ตะวันตกดินมันจะ เงาภูเขาจะพาดมาฝั่งนี้เลยร่มหมดเลย ร่มหมดเลยบรรยากาศดีนะ สวนดอกไม้ก็อยู่ข้างหน้าเนี่ย พอมีเครื่องร่อนด้วย โอ้โหมีเครื่องร่อนด้วย โอ้ มีชาวแคมป์มาเยอะเลยในตอนค่ำก็คนกำลังเริ่มมานั่นนะ
เนี่ยตอนแรกฉันว่าจะสั่งเต็นท์อย่างเงี้ย
แบบนี้ก็ดีเต็น
ไม่แพง แต่ฉันกลัวกันงูไม่ค่อยได้กันงู
หน้าข้างหน้าดอกไม้แจ่มเลย สั่งเต็นท์แล้วมา หลังนู่นนะวันที่4นู่นนะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว
อืม
โอ้ แสงตะเกียงยามค่ำคืนแล้ว บรรยากาศดีจริงๆ โอ้มียุง แล้วดึกๆก็ไม่มีละ รอบๆเต็นท์ บรรยากาศดีครับค่ำคืนนี้ สวยเลย ยะ โอ้ ก่อนนอนก่อนนอน ไอ้ยะ โอ้เสียงดังก้องเลยนะ เหมือนอยู่ในสนามรบเลย
เย้
โอ้โหว่าไง
โอ้โหสุดยอด
เอาอีกครับเอาอีก
มีอีกไหมคะ
นี่ โอ้โห
อืม
มันดังก้องมากเลยนะ
อืม